อะไรพี่ไปอันนี้
อะไร
อะไรพี่ไปเล่น TikTok อยู่
ไม่ได้หัวเราะไปบัวหรอ
ไม่ได้หัวเราะพี่ไปหัวเราะคลิป
ไม่ได้จะโกหกไปบัวนะให้พี่ไปหัวเราะไปบัว
ก็ตกบันได
ไหนอะ
เต้นนี่เต้นแล้ว
ป้าอย่าแอบพานะ ให้ถ่ายรูปแบบสวย
ถ้าจะแป่งตลับเด้อ
ค่ะ
แต่ง
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
อะไรพี่ไปหัวเราะเขาอยู่ใน TikTok
ตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไม่ให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน โรบัสต้า
อ๋อแต่งหน้าไป
บัวทาตาอีก
อะไรดีนะมอคค่าสปริตอย่าคิดนานหรือปลาท่องโกปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
เดี๋ยว หัวเราะในคลิปเหรอ เฮ้ย
ใจก็ยังเอาตัวไม่รอด
เต้นดู
เร็วท่าอิงฟ้า
เต้นไง เอาลองเต้นดูเอาลองเต้นดู
ไม่ได้
เอาลองเต้น
ฮานะแต่แต่งหน้าก่อนมาถ่ายโฆษณาใบบัวแต่งหน้าก่อน อ่ะใบบัวแนะนำ ว่าอัน
แนะนำอันไหนเป็นอันไหนอันไหนทาตา
ไหนเป็นทาตาอันไหนทาลิปอย่างนั้นไหม
เอาแนะนำเลยเอาพูดเลย
ข้างในนั้นมันทาลิปได้เลยนะ จริงมันทาได้
ตรงนี้สีดำ
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ
จะมา แนะนำการแต่งหน้า เอาเปิดก่อน
เจอแล้วค่ะ ได้ สวัสดีค่ะตอนนี้จะไปแต่งหน้าใหม่นะคะ ตอนนี้มันยังไม่แดงเลย จะมาดูนะคะ ไม่ต้องมาแต่ง แต่ไม่ได้เลย ก็จะเป็นนอนจะติดกระตา
เอากูไปมึงไปกินก็มีตีมหั่น่
ถ่ายคลิปอยู
แม่น
ไปซื้อไปหยังไปหาใส่
หมอไปอยู่หมอไปโคราช
หนูถ่ายคลิปอยู่ยายกาดอย่ายายกาดอย่าเดินเข้ามานะหนูถ่ายคลิปอยู่
โอ้ไป หาหมอ อะไร
หนูถ่ายคลิป
อย่าเข้ามา
อะไรไม่วัวพูดดี
อะไร
แล้วก็อย่าเข้ามานะอย่าใส่
หมายถึงยายกาดอ้อมมาทางนี้หนูถ่ายคลิป
ใส่
เขาถ่ายคลิปอยู่อย่าเข้ามา
อยู่
จะออกมาไล่กาด
เอออย่ากาด
อ้อมมาทางนี้ก็ได้
พ่อมาทางนี้เดี๋ยวเห็นในกาเดี๋ยวเห็นหน้าในกาด
ก็สิรู้หยังอยู่จักว่าแต่งหน้าอยู่ดอก
ๆเอาเลยแต่งเลยเราก็พูดดิ
เขาถ่ายคลิปถ่ายเป็นผู้ถ่าย
เออแต่งหน้าอยู่ โอ้ คักเนาะ หลานสาวผู้เดียวคือคักแต่ว่า เขียนคิ้วเขียนตา เบิ่งทางหลังบ่เห็นทางนี้เห็นทางนี้ ไอ้ยสวยสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว จักแต่งจักหยังเนาะเฮ้ย
ไปแล้ว เลือกคนเลย
เอาใบบัวใบบัวก็บอกว่าแต่งเสร็จแล้วนะคะบ๊ายบาย
เอาใหม่เอาใหม่
บัว ใบบัว
นี่เสร็จแล้วนะค่ะบ๊ายบาย